สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องบ่าวแทนแคนพิณนะครับ มาลอดตลาดกันทรารมย์นะครับ โอ้กระทายทุกมือมันจะได้ขายดีๆแม่นบ่ล่ะเขาสิได้ฮู้ว่าอันแม่ค้ามาซุมื้อพวงใหญ่ๆเลยนะครับ แม่ค้าประจำหมากบัว
ผู้คนได้ เจ๊งออกถามเลย ว่าเป็นบรรทุกให้นั่นละซื้อจังไหนห่วย
เป็นลูกกันนี่เลย
โอ้ขอยก็ลูกเขาต้อง
จ้ะ